สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ice Ratchawong ก็กลับเข้ามาใช้ชีวิตในป่า โดยรอบนี้คุยกันว่าเราจะมาทำที่พักไว้ตรงนี้นะครับ นี่ติดกับกอไผ่ใหญ่นี่เลย ตรงบริเวณนี้ถ้าสังเกตดีๆ ตรงนี้จะเป็นเหมือนชั้นตัดหินสไลด์หรือว่าดินสไลด์ลงไป นี่สูงมากเลย จะได้ยินเสียงลานทานเบาๆด้านล่าง แต่ว่าเราจะไม่สามารถลงไปได้ เนื่องจากว่าตรงนี้มันสูงแล้วก็คดเคี้ยวแล้วก็ชันมาก ถ้านอนอยู่ตรงนี้คิดว่าบรรยากาศน่าจะโอเค แล้วก็ชอบเลย เพราะว่าได้ยินเสียงลำธารเบาๆด้วย เดี๋ยวผมกับน้องพางจะเคลียร์พื้นที่ตรงที่เราจะทำที่พักไว้ตรงนี้ก่อน
ใจเย็น ระวังหัวด้วย
เสาเหรอตอนนั้นอ่ะ เดี๋ยวอะไรนี่ เสียแล้ว ตอนนี้เราก็ช่วยกัน ขึ้นโครงหมดเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวให้ดูมุมสูงๆนะครับ จะได้เห็นว่าวางไม้ไผ่เป็นโครงสร้างเป็นยังไง ขั้นตอนต่อไปก็แค่ตัดไม้ไผ่มาสับฝ้าปูด้านบนก็ถือว่าน้องพังกับผมมีที่นอนส่วนหลังคาเราก็จากการไฟชิดผ้ากับ ไม้ไผ่ท่องที่ง้อมมานี่ทำเป็นหลังคาเลย ที่พักทีแรกผมอาจจะพูดว่าเอาแค่สูงประมาณเอวแต่เรามีการเปลี่ยนแปลงให้มันสูงขึ้นแล้วก็ก่อไฟไว้ด้านใต้ที่นอนเวลาพักแล้วก็กลางค่ำกลางคืนก่อไฟทิ้งไว้ด้านใต้จะได้ช่วยไล่ยุงแมลงอะไรด้วยถ้ายิ่งสูงก็ยิ่งปลอดภัยเวลามาใช้ชีวิตในป่า ส่วนป่าที่ผมกับน้องพังมาเข้านี้ส่วนใหญ่ไม่มีช้างป่าแล้วก็พวกสัตว์ตัวใหญ่จะมีแค่มดแมลงแล้วก็พวกสัตว์เลื้อยคลานเฉยๆนะครับส่วนโครงสร้างของเรานี่ เอาเถาวัลย์นะครับมัดทุกจุดเลยกันไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันขยับ ยิ่งถ้าไม่มีเชือกหรือว่าลวดก็ต้องมัดเยอะๆแบบนี้ยิ่งถ้ามัดเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้มันแน่นขึ้นเซฟความปลอดภัยของเราได้เยอะขึ้นเท่านั้นนะครับก็เลยต้องมัดทุกจุดแบบที่ทุกคนเห็นเลย ถือว่าแบบนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับ โอเค คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะละเดี๋ยวไปช่วยน้องพันตัดไผ่มาสับฝ้าปูด้านบนกันนะครับ ผมก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนปูฝ้าหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตกแต่งตรงขอบที่มี ต้นไผ่ง้มมาฝั่งนี้นะครับ ก็เลยต้องบ่าฝ้าให้มันสั้นลงแล้วเพื่อที่จะยัดแผ่นฝ้าเข้าไปให้มันให้เสมอนะครับ ก็เลยต้องทำแบบนี้ ตอนนี้ปูฝ้าหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูมุมสูงแล้วกันนะครับ นี่เราใช้ฝ้า5แผ่นในการปูในการพักผ่อนในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวให้ดูไปฝั่งด้านนู้น นู่นลำธาร จะอยู่ไปด้านนู้นเลยนะครับ เดี๋ยว แผงด้านนี้ให้ดู นี่แค่ตรงพื้นดินไปก็สูงแล้วนะครับ เราก็ยังต้องทำที่พักให้สูงขึ้นอีกโอ้โหหวาดเสียวขึ้นกว่าเก่าเยอะหายห่วงได้นะครับ เพราะว่าในการทำที่พัก สำหรับผมนี่ต้องเน้นความมาตรฐานแล้วก็ความปลอดภัยมาก่อนเป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาการไฟชิดแล้วทำหลังคากันนะครับ ได้เวลาพักสักทีในที่สุดที่พักของผมกับน้องพังก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นี่เลย อาจจะไม่ได้ว้าวมาก เพราะว่าเราทำแค่มาพักแค่คืนเดียว ก็ประมาณนี้ก็ถือว่า save ความปลอดภัยของเราได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ด้านใต้เราก็ใช้สำหรับก่อไฟลงควันขึ้นไปข้างบน ตอนนี้ก็คือไล่ยุงและพวกแมงหวี่อะไรต่างๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่ด้านบน แมงหวี่แล้วก็ยุงอะไรก็จะกัดเราก็เลยต้องลงควันไล่ออกไปก่อน น้องพังก็กำลังนั่งสุมไฟอยู่ด้านใต้เลย น้องพังคิดว่าในคืนนี้เราจะนอนได้ไหม
นอนได้อยู่แล้วครับ
สบายนะครับ หายห่วง เพราะว่าแน่นหนา ไม่ขยับยังไงมันก็ไม่พังแล้ว มัดเถาวัลย์จับทุกจุด ปลอดภัย หลังคาของเราก็ใช้ไฟชิดกลางคลุมหมดแล้วนะครับ ต่อให้ฝนตกก็ สบายใจได้ ถ้าเกิดว่าไม่นอนข้างบนจะนอนด้านล่าง ก็คือเอาเปลมาผูกก็นอนได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวน้องพังเอากระเป๋า อะไรส่งให้ผมเอาไว้ข้างบนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะทำอาหารเย็นกินกันเนาะน้องพังเนาะ
ครับ สุกแน่นอน
อยู่นานๆเดี๋ยวสุกแน่อยู่ข้างบนน่ะ
กระเป๋าหลบสุดได้หนึ่ง
กับข้าวเย็นของผม พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้น้องพังแอบแล้วมีต้นหญ้าบางแล้ว <laughs> กับข้าวเย็นก็จะเป็น ผักพริกหยวกใส่หมูนะครับ แล้วก็มีน้ำพริกปลากระป๋อง มี2อย่าง วันนี้ก็ถือว่ายังมีกินอยู่ ถ้าเกิดว่าไม่มีเลยก็ข้าวใส่น้ำใช่ไหมน้องพัง
ก็ใส่น้ำจิ้มเกลือ
ผมไม่แน่ใจว่ารอบนี้น้องพังกับผมมาเข้าป่าในค่ำคืนนี้จะหนาวหรือเปล่าเลย น้องพังคิดว่าหนาวไหม
ผมว่า หนาวแต่ก็ไม่น่าจะหนาวมากอะ แต่บรรยากาศโคตรดีแล้วพี่
<laughs>
ลมนี่ตีตลอด
ใช่ครับ เราเมื่อกี้ที่เรา ทำโครงอะไรขึ้นโครงอะไรลมตีตลอดเลยเนาะ
ใช่
รอลุ้นดูนะครับว่าในค่ำคืนนี้จะหนาวหรือเปล่านะครับ มากินข้าวด้วยกันครับทุกคน
ปกตินี่ต้องแบก นี่ตัดปุ๊บลากมาได้เลย
สร้างง่ายสร้างง่าย เมื่อก่อนเราทำในบำแบบนี้ไม่เป็นเนาะ เดี๋ยวนี้วางโครงอะไรเป็นแล้วมันก็ ไวขึ้น
อันนี้โทรศัพท์ไว้ดู ติดทน ไอ้พวกครีมบำรุง
ระหว่างที่เราอยู่ข้างบนนะ ก็มี คนหาหน่อไม้เดินข้างล่าง ตอนนี้บรรยากาศเริ่มเย็นสุดๆ ใกล้จะมืดแล้ว ก็ได้ยินเสียงแมลง เสียงนกอะไรส่งสัญญาณ เตรียมที่จะพักผ่อนกันแล้ว เมื่อกี้น้องพังกับผมก็ขึ้นไปอยู่ด้านบนนั่งคุยกัน ไฟข้างล่างก็ดับ เราก็เลยลงมาสุมไฟเนาะน้องพังเนาะ
ครับผม
เพื่อที่จะไล่ยุงอะไรก่อนที่จะมืดแล้วก็เราสองคนจะพักผ่อนนะครับ เอาเป็นว่าผมพาทุกๆคนดูบรรยากาศก่อนมืดแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ อยู่ด้านบนนี้สูงสุดๆนะครับ พื้นที่ตรงที่น้องพักกับผมมาทำที่พักนะครับ ทุกคนจะสังเกตว่ามีรอยขาด หรือว่าเป็นเหมือนกับว่าชันนะครับ หน้าผายาวไปนู่นเลยนะครับ มาจนถึงตรงนี้นะครับ นี่จะสังเกตว่าเห็นขอบๆขึ้นมานี่แล้วก็บนนี้จะเรียบนะครับ แต่ทางอื่นมันจะชันไปหมดเลยนะครับ กอไผ่ฝั่งนั้นนี้ ขาดยาวไปเลย เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้พาทุกๆคนมาดูเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ ชันลงไป อันนี้ก็ไปสุดกอไผ่กอนี้นะครับ แล้วมันก็ขาดสไลด์ลงไปนะครับ ก็จะเห็นพวกไม้อะไรขึ้นตรงบริเวณชันๆนี้นะครับ ก็จะมีนี่ต้นกวบพระพรุงนะ แล้วก็อะไรต้นไอ้อะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ละ เป็นพวกพืช อายุสั้น พวกกวบพระพรุงจะขึ้นตรงบริเวณที่ชื้นชื้นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าที่อื่นมันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ ทีแรกเลยเราคุยกันว่า มีเถาวัลย์พันกันเยอะๆอยู่ข้างบนนี้ เรากะว่าเราจะทำที่พักไว้ข้างบน แต่ดูจากสภาพแล้วก็คงจะยากนะครับ แล้วก็อันตรายด้วย รอบนี้เราไม่ได้เอาลวกมาด้วยนะครับ ก็เลยบอกน้องพังว่าเอาไว้รอบหน้าแล้วกัน ถ้าเกิดว่ามาอยากทำก็ค่อยทำนะครับ แต่รอบนี้ทำไม่ได้ ฝั่งนี้ก็น่าทำเหมือนกันนะครับ อาจจะต้องมัด ลวกกับไม้ไผ่ผูกกับเถาวัลย์แล้วก็สร้างถือว่าสวยแน่นอนนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอาลวดมา ก็คือเซฟความปลอดภัยของเราสองคนไว้ก่อน ก็เลยไม่ได้ขึ้นที่สูงนะครับ พื้นที่ที่ผมบอกว่าเรียบตรงนี้เรียบหมดเลย นะครับ บริเวณนี้ บริเวณนี้นี่ถ้าเกิดว่าเอาพวกหญ้าอะไรออกหมด เราจะเห็นเป็นพื้นที่ที่แบบสวยงามเลย เหมาะมากที่จะมาทำอาณาจักรหรือว่ามาพักเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันอยู่ไกลแล้วก็ หนทางการเข้ามายากหน่อยนะครับ อยู่ข้างบนนี้ ก็เลยมาพักกันชิวๆไปก่อน ก็คงไม่มีอะไรเยอะครับ รอ มืดแล้วก็ขึ้นไปเคลียร์ที่พักด้านบนแล้วก็พักผ่อนกันนะครับ ตอนนี้ก็คือนั่งสุมไฟเล่นอยู่ข้างล่างคุยกัน2คนไปก่อนนะครับ มืดมากแล้วนะครับ นี่ด้านหลังผมอย่างที่ทุกคน เห็นเลยไม่สามารถมองไปไกลๆได้แล้ว จุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเปิดไฟก็เลยทำให้สว่างสามารถเห็นผมได้ชัดนะครับ ถ้าแพงไปรอบๆโอ้มองไม่เห็นแล้วมืดตึ๊บเลย แต่ถ้ามองไปบนท้องฟ้านะครับ ก็ยังพอเห็นแสง ที่พอสว่างนะครับ แต่ถ้า รอบๆนี่มองไม่เห็นแล้ว มองไม่เห็นแล้วได้ยินเสียงลำธารเบาๆอยู่ด้านล่าง แต่ถ้าเราเดินออกมาด้านนี้นะครับ มองกลับไปยังที่พัก ก็จะประมาณนี้เลย สามารถมองเห็นแสงสว่างทั้งชั้นล่างชั้นบนเลยนะครับ กางมุ้งหมดแล้วก็จะสวยงามประมาณนี้ อาจจะไม่ได้หรูหรามาก คืนนี้เราก็อาจจะนอนที่พักข้างบนนี้ ยืดแขนไปนี่ ประมาณนี้เลยนะครับ แขนของผมอาจจะยืดขึ้นบนไม่ได้นะครับ ยืดได้สุดประมาณนี้แล้ว ถือว่านอนสูงพอสมควรนะครับ เป็นว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนดีกว่านะครับ เตรียมตัวพร้อมกันแล้วนะครับ เพื่อที่จะพักผ่อนในค่ำคืนนี้ ต้องบอกว่าในการมาเข้าป่าที่นี่ บรรยากาศอะไรดีสุดๆเลยเนาะน้องพังเนาะ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราสองคนขึ้นมา ดูแล้วก็มาพักนะครับ อาจจะไม่ได้เห็นวิวเยอะ เพราะว่าป่าที่นี่ไม้ไผ่อะไร มันสูงแล้วก็บอบบางไปหมดเลยเนาะน้องพังเนาะ
ใช่ครับ
แต่เราก็เลือกทำเลที่สามารถได้ยินเสียงลำธารแล้วก็ อะไรนะ มีเสียงแมลงเสียงอะไรร้องเยอะแยะเต็มไปหมดเสียงนกอะไรเนาะ ทำให้รู้สึกผ่อนคลายบนหัวนอนนะครับ ยังเหลืออีกประมาณศอกหนึ่งไปนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะตกที่พักครับ กว้างขนาดนี้ถ้าเกิดว่าอยากกลิ้งตกก็ปล่อยเลยเนาะ
ดูฝั่งนี้ยังเหลือฝ้ายแผ่นนี้
<laughs>
แล้วฝั่งพี่
โอ้โหกว้าง
เหลือแผ่นกว่าสองแผ่น
สองแผ่น
<laughs>
นอนไม่เต็มแน่นอนนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงกระเป๋าอะไรก็โบกบังแล้ว ไม่ต้องห่วงว่าจะตกนะครับ ในค่ำคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้า ราตรีสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่2นะครับ วันที่2น้องพังกับผมก็ตื่นลงมากันแล้ว ผมตื่นลงมาก่อนนะครับ มาก่อไฟอะไรนะครับ น้องพังลงมา น้องพังบอกว่า เช้านี้กินอะไรไหมพี่ ลงท้องก่อนที่เราจะเดินทางออกจากป่าที่แห่งนี้กลับบ้านนะครับ ผมก็เลยบอกว่ามีไวๆหรือว่ายำๆนะครับ อยู่ตรงนี้ เอาไว้ ลงท้องหน่อยนึงก่อน แล้วก็ค่อยเดินทางออกจากป่าที่นี้กลับบ้านเนาะน้องพังเนาะ เพราะว่าในการเดินทางเข้ามาที่นี่ก็ไกลพอสมควรนะครับ จึงจะต้องมีอะไรลงท้องก่อน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะไปหมดเรี่ยวหมดแรงกลางทางก็ได้นะครับ ก็เลยต้อง ต้มน้ำ ทำอาหารเช้ากินลงท้องหน่อยนึงก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเติมให้เต็มที่ที่บ้านนะ <laughs> เอาเลยสปอนเซอร์
แม่ จิตร้อย ถือไว้ก่อน
การมาใช้ชีวิตอยู่ที่ป่าแห่งนี้นะครับ บอกเลยว่ายังไม่อยากออกจากป่าที่นี่กลับบ้านเลยนะครับ เนื่องจากว่าบรรยากาศดีมากๆ เสียงนก นานาชนิดร้องเลยเนาะน้องพังเนาะ ชอบมากครับ มีโอกาสต้องกลับเข้ามาที่นี่อีก ต้องมาทำที่พักให้ดีกว่านี้แล้วจะได้มาพักนานๆ ใช่ไหมน้องพัง
ครับ
<laughs> ผมอาจจะอธิบายแล้วก็พูดอาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับ แต่การสัมผัสธรรมชาติแบบนี้ต้องบอกว่า ต้องให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ ที่น้องพังกับผมเข้ามาก็อาจจะให้ทุกคนเห็นบรรยากาศโดยรอบเฉยๆ แล้วก็ได้ยินเสียง แต่สิ่งที่สัมผัสไม่ได้เวลาที่พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ ก็คืออากาศแล้วก็ อะไรนะ ความรู้สึกนะครับ มันจะต่างออกจากที่น้องพังกับผมมาสัมผัสนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ก็อย่าทิ้งผมกับน้องพังไปไหนนะ อยู่เป็นกำลังใจกันก่อน เราสองคนก็จะทำคอนเทนต์เรื่อยๆนะครับ แต่เนื่องด้วยมีงานก็อาจจะเข้าป่า ช้าบ้าง แล้วก็ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ ขออภัยทุกๆคนเลยนะครับ แต่สัญญาว่าเราสองคนจะต้องทำคอนเทนต์แบบนี้ให้ทุกคนได้ชมไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Ice Ratchawong ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things.